เอาเลยครับทุกคน วันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะไปสร้างรถกันครับ แต่ก่อนอื่นครับเรามาดูสิ่งที่น่าสนใจกันแป๊บหนึ่งเจ้น้ำการค้าครับ รับเติม Robux ในราคาตามนี้เลยครับทุกคนสำหรับใครที่อยากเติม Robux นะครับต้องเจ้น้ำการค้าเลยครับ เปิดให้บริการมามากกว่า 8 ปีครับ และจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมายครับ ใครที่สนใจนะครับอยากเติม Robux นะ ผมมีลิงก์เพจและ ไลน์เนี่ยอยู่ใต้วิดีโอเลยครับ สามารถกดได้เลยนะ เติมถูกเติมไวปลอดภัยแน่นอนครับ คือต้นเหตุของคลิปนี้นะครับก็คือมันเกิดขึ้นไม่ได้เพราะว่าผมไปเห็นคลิปใน TikTok มา มีคนเขาเอาเศษเหล็กเนี่ยมาสร้างเป็นรถเว้ยซึ่งเขาก็สร้างออกมาได้ค่อนข้างจะเหมือนเลยแหละ มันมีเครื่องยนต์แล้วมันก็มีล้ออยู่แล้วนะทุกคนนะไม่แน่ในอัปเดตสักอัปเดตหนึ่งมันอาจจะให้เราทำรถจริง ๆ ก็ได้ครับ แต่ตอนเนี้ยมันยังไม่ให้เราทำรถเราก็ <laughs> ต้องไปเอาพวกเศษเหล็กมาสร้างรถของเราไปก่อน ซึ่งก็ต้องบอกเลยว่ามันจะเป็นรถที่ไม่สามารถขับได้นะครับ แต่ว่ามันนั่งได้เว้ย เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเราจะต้องใช้อะไรบ้างนะครับทุกคนนะ โอเคเราสร้าง map กันไปก่อนครับตอนนี้ เดี๋ยวเราจะต้องไปบุกปราสาทโจรด้วยเว้ยเพราะเราต้องการเศษเหล็กในนั้นครับ วันนี้ผมก็มากับคลาสไซบอร์กนะครับเขาเปลี่ยน buff นะเขาเปลี่ยน skill จากที่มันสามารถ heal เลือดตัวเองได้เนี่ยเขาเปลี่ยนเป็นให้มัน damage แรงขึ้นเหรอ ผมจำผิดหรือเปล่าไม่รู้นะ ก็ตอนนี้ไม่สามารถ heal เลือดตัวเองได้เลยครับ เราจะต้องใช้อันนี้ด้วยครับ เราต้องใช้วิทยุด้วย เดี๋ยวเราจะแยกไว้ก่อนทุกคน ผมว่าใช้อันนี้ด้วยเลยกัน โอเค วางไว้เลย ข้อดีของปืนเลเซอร์ก็คือยิงหมาป่าธรรมดาทีเดียวตายเลยครับ มันก็ทำให้เราประหยัดเวลาไปได้อีก เราก็จะฟาร์มของเร็วขึ้น เฮ้ย เราได้พัดลมมาด้วยนะเว้ย พัดลมเศษเหล็กอะครับ เราเอาไปตกแต่งเป็นอะไรได้บ้างวะพัดลมเศษเหล็ก เดี๋ยวต้องกลับไปดูก่อน เนี่ยอันเนี้ยทำอะไรได้วะ <laughs> อาจจะมีประโยชน์นะ เดี๋ยวเราวางไว้ก่อน แคมป์ไฟเลเวล4ครับ โอเคเราอัพโต๊ะ craft เป็นเลเวล2ไปก่อน แล้วก็นาฬิกามาอันหนึ่ง เดี๋ยวประมาณวันที่ 5 นะ ผมจะต้องไปบุกปราสาทโจรด้วยครับ ผมไม่ได้เล่นมานานเลย ไม่ได้เข้ามานานเลยปราสาทโจร กบมาแล้วว่ะ ผมไม่ไปสู้กบแน่นอนครับในถ้ำเพราะว่าผมไปมาบ่อยมากแล้ว น่าจะไม่มีอะไรน่าสนใจด้วย แต่ผมว่าอาวุธกบนะเว้ย อาวุธพิษต่างๆที่อัปเดตมา ผมว่าค่อนข้างจะไร้ประโยชน์มากๆเลยว่ะ เพราะว่ามันทำอะไรไม่ค่อยได้ครับ ผมว่าอัปเดตนี้ค่อนข้างจะน่าเบื่อ ยิงโจรรอบเดียวไม่ตายว่ะ ยิง2รอบถึงจะตายครับ เราต้องอัปเกรดกองไฟให้เป็นเลเวล6ก่อนว่ะทุกคน เราถึงจะไปหาเศษเหล็กที่มันเป็นเครื่องยนต์ได้ครับ เพราะว่าตอนเนี้ยเราเดินอยู่แถวเนี้ยมันจะมีแต่เศษเหล็กกากๆเว้ย ซึ่งก็ไม่มีประโยชน์อะผมว่าที่นี่น่าจะมีของเยอะเว้ย ที่โรงงานโจรเนี่ยทุกคน เดี๋ยวเราจะเข้าไปกันครับ คืนนี้ถ้ามันมืดผมอาจจะต้องหลบอยู่แถวนี้ครับ ผมขี้เกียจเดินกลับบ้าน โอ้เราเจอถังน้ำมันครับ เอาไปด้วย เอาไปแต่งรถเรา โอเค ผมขึ้นก่อนแล้วกัน เราลงเลยครับเช้าแล้ว รีบเคลียร์ โอเคผมได้ปืนมาเพิ่มแล้วว่ะมันจะทำให้ผมสู้ได้ไวขึ้นครับระหว่างที่ปืนเลเซอร์เรากำลังชาร์จนะผมเจอไรเฟิลด้วยอยู่อีกฝั่งหนึ่ง เฮ้ยแต่เราสามารถขึ้นไปอยู่บนนั้นได้ปะเฮ้ยผมว่าได้นะเฮ้ยได้ครับ ขึ้นไปอีกไม่ได้แล้วอยู่ได้แค่นี้ว่ะ โอเคได้ไรเฟิลมาด้วย โอ้ได้ถังน้ำมันเพียบเลยทุกคน ถังน้ำมันนี่แหละที่ผมจะเอาไปตกแต่งได้อย่างเยอะแยะมากมายครับตอนนี้มืดแล้วด้วยหวังว่ากวางจะไม่เข้ามาตรงนี้นะผมวิ่งกลับบ้านเลยโอเคเดี๋ยวเรามาดูก่อนว่าเราได้อะไรมาบ้างครับถังน้ำมันเนี่ยเราจะไม่เติมไว้ทุกคนประมาณนี้พอ4อันที่เราจะเก็บไว้ครับนอกเหนือจากนี้เราถึงจะเติมได้ โอเคที่เหลือก็เข้าโต๊ะค้าไปหมดเลย เฮ้ยหัวหมาป่านี่น่าสนใจนะเว้ยหัวหมาป่านี่น่าสนใจครับเราเอาไปทำเป็นหน้ารถได้นะ <laughs> เราไปทำเป็นหน้ารถได้นะเว้ยเดี๋ยวค่อยกลับมาเอาครับทุกคนผมเจอยางเลยครับนี่เป็นข่าวดีข่าวแรก แต่ว่าอย่างอื่นก็ยังไม่เจอนะเจอแค่ยางครับ โอเคเยี่ยมเลยเฮ้ยผมเจอยางอีกอันว่ะโอ้โหมันต้องถือไปว่ะกระเป๋าเต็มแล้วตอนนี้ผมได้ยางมา2อันเลยครับแต่ว่ายังไม่ได้เครื่องยนต์นะเฮ้ยผมลืมเลยผมลืมไปเลยว่าผมกะจะไปบุกปราสาทโจรตั้งแต่วันที่5แล้วแต่ผมลืมช่างมันครับเดี๋ยวเราค่อยไปตอนเช้า วันนี้นะครับก่อนเราจะไปบุกปราสาทโจรตอนนี้ลุงมาขายของเดี๋ยวผมต้องไปซื้อของลุงก่อน โอเคอันนี้ต้องใช้แน่นอน เป็นที่นั่งขับนะครับอันอื่นไม่มีอะไรดีแล้วเดี๋ยวผมจะวางเก้าอี้ไว้ที่นี่ก่อน แล้วก็ผมจะทำเรดาร์ครับเพื่อที่เราจะดูกันว่าปราสาทโจรมันอยู่ตรงไหนโอเคอยู่นี่เนี่ยวันเนี้ยผมจะไปบุกเลยปราสาทโจรคือเราจะเดินไปปราสาทโจรนะแต่ว่า พอเห็นเศษเหล็กมันตกแบบนี้ผมก็อดที่จะเก็บไม่ได้ว่ะเดี๋ยวเก็บของไปแม่งกระเป๋าเต็มอีกคงไม่เต็มหรอกเนาะโอเคผมจะเข้าเลยครับไม่ได้มาสนาน เลเวล1เราบุกแค่เลเวลเดียวพอแล้วทุกคน เราไปกันไวๆครับ เฮ้ยมันเคลียร์ไวอยู่นะ ใช้ปืนเลเซอร์กับปืนอื่นสลับกันไปเนี่ยไวมากครับ เรียบร้อยขึ้นชั้น3เลยครับตอนนี้ โอ้โหเคลียร์อย่างไวครับใช้เวลาไม่ถึง5นาทีนะยิงสลับกันไปนี่แหละพวกนี้แหละทุกคนที่เราจะเอาไปทำรถได้นะครับพวกนี้คือตัวรถของเรา เปิดกล่องด้วยเลื่อยต้องมาเลยครับ ได้เสื้อโอ้มันโหดกว่าเสื้อไซบอร์กเหรอเสื้อเกราะอันนี้มันโหดกว่าไซบอร์กนะเนี่ยสุดยอดเลย เดี๋ยวเราเริ่มกลับไปวางรถได้เลยครับแต่ว่าจริงๆเรายังขาดเครื่องอยู่นะเว้ย โอเคได้เวลาแล้วครับจริงๆเราต้องใช้อันนี้2อันนะครับแล้วก็เครื่องอันนึงตรงนี้แต่ว่าไม่เป็นไรผมลองวางอันนี้แทนที่ไปก่อน ไม่ได้เนี่ย <laughs> อันนี้ไม่ได้เนี่ยมันแทนกันไม่ได้เว้ยโอเคได้ครับพอได้ผมจะวางไปให้ทุกคนเห็นภาพก่อนนะว่ารถเรามันจะเป็นยังไงนะครับเฮ้ยวางยากอยู่นะ เราต้องค่อยๆวางกันเนี่ย <laughs> เฮ้ยวางไม่ดีมันกิ้งเลยว่ะ โหเราต้องใจเย็นว่ะโอเค ค่อยๆ เอาเข้ามา เอาเข้ามาแบบนี้แล้วก็ปล่อยโอ้โหล้มครับชิบหายแล้วไม่ได้เว้ยมันอาจจะวางบนอันนี้ไม่ได้เดี๋ยวเราต้องไปหากล่องแบบนี้มาเพิ่มอีก โอเคตอนนี้แคมป์ไฟผมเลเวล5ผมสามารถเดินไปหาเครื่องยนต์ได้แล้วมั้งอาจจะเจอนะแคมป์ไฟเลเวล5เดี๋ยวลองไปดูก่อน ทุกคนเห็นกรงหมีนั่นปะมันจะมีกระดูกอยู่ในกรงหมีเว้ยเราจะต้องใช้ด้วยครับ กระดูกในกรงหมีนั่นจะช่วยทำให้รถของเราเนี่ยสมจริงมากขึ้นนะทุกคนนะเราต้องเคลียร์พวกนี้แล้วก็เคลียร์หมีด้วยแล้วก็กระดูกอันนั้นแหละเดี๋ยวตอนที่เรามีค้อนเราต้องมาเอาไปด้วยเว้ยมีทั้งหัวหมาทั้งกระดูกเลยครับ เปิดกล่องก่อนครับตอนนี้รู้ทั้งรู้ว่ามันก็ไม่มีอะไรดีเท่าไหร่นะแต่ก็มันอดที่จะเปิดไม่ได้วะเฮ้ยแล้วสองตัวนี้ตายแล้วไม่ใช่เหรอ เฮ้ย ตายแล้วแต่ยังยืนเท่ได้ด้วยวะโอ้สุดยอดเลยเว้ย สุดยอดเอาหนังหมีไปด้วย เฮ้ยเดี๋ยวนะไอ้อันนี้มันบินได้นี่ใช่ปะขอลองบินหน่อยเถอะไม่กะว่าจะลองนะ แต่ว่าได้โอกาสมาก็ขอลองหน่อยเอากูไม่เห็นจะบินได้เลยวะ กูไม่เห็นจะบินได้เหมือนคนอื่นเขาเลยอ้าว โอเควันนี้ลุงมาแต่ผมจะไปซื้อของลุงก่อน อันนี้ครับ อันนี้ต้องใช้ครับดอกทานตะวันเนี่ยเราจะใช้เป็นพวงมาลัยครับทุกคนไม่ใช่พวงมาลัยไหว้พระนะไม่ใช่นะพวงมาลัยรถนะครับโอเค วางไว้ก่อนเฮ้ยอะไรเนี่ย แต่ว่านะเว้ยผมอยากจะไปคราฟค้อนก่อนเลยวะต้องใช้เหล็กกับไม้5อันครับกลางคืนอีกแล้ววะโอ้โหอุปสรรคสุดๆรถเรายังไม่เป็นรูปเป็นร่างเลยเนี่ยอยู่มา14วันแล้วแต่ว่าใกล้แล้วล่ะขอแค่ผมได้เครื่องยนต์มารถก็จะเป็นรูปเป็นร่างขึ้นนิดนึงเราต้องไปบุกปราสาทโจรอีกดีกว่าเพื่อเอาไอ้กล่องเศษเหล็กนั่นมาเพิ่มภารกิจเยอะชิบหายเลยครับ โอ้ด้านบนนี้มีกล่องดีซะด้วยครับผมขอทายเลยนะมันจะได้โล่ว่ะช่วงนี้เปิดได้โล่บ่อยด้วย เฮ้ย ลูกซองโอ้ดีใจจังเลยดีใจจริงๆนะทุกคนอันนี้ดีใจจริงๆนะ เยี่ยมครับทีนี้ผมก็สามารถย้ายของได้ละผมย้ายทั่งตีเหล็กไปบ้านได้ไหมไม่ได้ไม่ได้เฮ้ยย้ายนี้ได้อ๋อไม่ได้ครับคราฟของโอเคเดี๋ยวจะเดินเข้าไปดูในโซนนู้นหน่อยเผื่อว่าเราจะเจอกับเครื่องยนต์ครับนี่อะไรเนี่ยเครื่องซักผ้าไม่มีประโยชน์แต่เอาไปด้วยเป็นเศษเหล็กเจอกล่องทองเปิดกันหน่อยครับ ถังน้ำมันว่ะก็ยังดีเฮ้ยบนนี้ผมยังไม่ได้ขึ้นเลยนี่ว่ะอาจจะมีเครื่องยนต์ก็ได้เนอะเหมือนจะไม่อุ้ยเจอล้อครับเยี่ยมเลยตอนนี้เราได้มา3ล้อเลยครับ4ล้อเรียบร้อยในนี้มีเครื่องยนต์หรือเปล่าไม่มีวะมีโอกาสที่เราจะเปิดเครื่องยนต์ได้จากในกล่องปะวะ โอเคไฟฉายเปิดกล่องกันอีกรอบครับ โอเคผมกลับบ้านก่อนเลยกันอย่างน้อยเราได้มา4ล้อวันนี้แม้ว่าเราจะยังไม่เจอเครื่องยนต์ครับแลกของทันไหมวะกลับมาถึงบ้านพอดี โอเคถุงใหญ่เยี่ยมครับแคมป์ไฟต้องเลเวล6แล้วครับ เรียบร้อยเลเวล6เรียบร้อยเฮ้ยอันนี้ก็ใช้ได้เนี่ยเครื่องซักผ้าเนี่ยเฮ้ยเครื่องซักผ้าใช้ได้นะเว้ยเฮ้ยไหนลองก่อนเฮ้ยได้ เฮ้ยเครื่องซักผ้าได้เฮ้ยโอเคได้ครับได้ครับได้ครับโอเคงั้นเดี๋ยวผมจะใส่ล้อเลยนะ โอ้ย แรงเกินไปแม่งปิวเลยต้องเบาๆครับต้องค่อยๆ ค่อยๆ ค่อยๆ ค่อยๆค่อยๆค่อยๆเอ้ยได้แล้วทำไมมันเอียงๆวะไม่เป็นไรไม่เป็นไรได้อยู่ล้ออันที่2ครับค่อยๆค่อยๆ ใจเย็นๆ ใจเย็นๆสิเดี๋ยวสิ โอเค เอาเข้าไป ปึ๊บ โอเคได้อยู่นะได้อยู่แม้ว่ามันจะไม่ชิดแต่ว่าก็ได้อยู่ครับไม่ทำไมมันเอียงๆนิดหน่อยวะไม่เป็นไรไม่เป็นไรได้ได้ได้แล้วก็ผมจะเริ่มย้ายอันนี้ไปเลยอันนี้คือที่นั่งคนขับนะครับ เอานั่งแล้วนะนั่งแล้วนะผมนั่งรถแล้วนะเอ้ยผมนั่งรถแล้วนะทำเล่นไปแต่ว่าเรายังขับไม่ได้เราไม่มีพวงมาลัยนี่ครับพวงมาลัย โอเคเอ้ยนี่ไงนี่ไงเป็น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 ไงพวงมาลัยนะอันนี้ไม่ใช่ดอกไม้นะเว้ยไม่ใช่นะเฮ้ยสุดยอดว่ะสุดยอดว่ะทุกคนแล้วก็เดี๋ยวตรงนี้ผมจะทำเป็นชั้นดีกว่าชั้นไว้ใส่อะไรรู้ป่ะทุกคนครับนี่เป็นชั้นตรงนี้ นี่ครับชั้นใส่อันนี้ไปเลยนะครับนี่ เอ้ยเท่ว่ะเท่ว่ะอันนี้อะไรเนี่ย ไปอยู่ไกลครับ อันนี้เราจะมาวางข้างบนครับตรงนี้ เฮ้ยเละหมดแล้วชิบหายละเดี๋ยวนะเละหมดเลยเดี๋ยวค่อยกลับมาทำใหม่ครับโอเคเดี๋ยวผมเก็บล้อไว้ที่นี่ก่อน ทุกอย่างที่เป็นอะไหล่รถนะครับเอาจริงตอนเนี้ยเหลือแค่หาเครื่องยนต์ให้ได้อะรถผมเสร็จเลยได้เวลาออกตามหาเครื่องยนต์เฮ้ยแล้วหัวหมาป่าวะเดี๋ยวผมต้องไปเอาหัวหมาป่าอีกนี่หว่าหัวหมาป่ากับโครงกระดูกอะเนาะเพื่อความเท่อะ เฮ้ยเอาเจอแล้วเครื่องยนต์เรียบร้อยกลับบ้านเลยเฮ้ยมีกล่องให้เปิดว่ะอยากเปิดกล่องจังเลยว่ะไม่เปิดแล้วกันกลับบ้านดีกว่าแต่ตรงนั้นมีถังน้ำมันผมจะเอาไปด้วย เท่านี้พอใจเลยครับรถผมก็จะสำเร็จ เฮ้ยยังนี่หว่ากูลืมอีกแล้วกูต้องไปเอาหัวหมาป่าอีกไม่เป็นไรเดี๋ยวเราค่อยไปเอาตอนเช้าได้ครับเดี๋ยววันนี้ผมประกอบรถก่อนเลยมา เราเริ่มจากเครื่องยนต์ก่อนเครื่องยนต์ต้องวางฝั่งนี้และก็อันนี้เลยกัน ต่อเข้าไปนี่จะมันมีฝาด้วยว่า <laughs> มันมีฝาด้วยไอ้ฝาที่น่ารำคาญว่ะทำให้ไม่เท่เลยเอาอันนี้เข้าไปแทนเลยกัน โอเคแบบนี้ได้ครับ ต้องค่อยๆยกครับเอ้ยได้อยู่ได้อยู่เริ่มเอาล้อมาใส่เลย เออไม่วางเบาขนาดนี้มันยังล้มอีกวะ เฮ้ย เอาดีๆเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ใจเย็นครับใจเย็นใจเย็น เออโอเคได้อยู่อันนี้คือวิทยุเราจะต้องวางแถวนี้ครับ แบบนี้ได้อยู่ผมอะเก่งอยู่แล้วเรื่องการประกอบนะทุกคนนะ ถอยมา เอียงนิดนึง วางให้ตรง เฮ้ย เอ้ยได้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 แบบนี้ได้แบบนี้ได้แล้วทำไมผมไม่เอาด้านนี้ออกวะเราต้องเอาด้านนี้ออกเนาะ แปลว่าผมต้องแก้ฝั่งนี้วะ แบบนี้ครับ เฮ้ยมันไปไหนอะไปไหนเอ้ยมันจะไปเข้าเครื่องนู้นว่ะมันอยากโดนคราฟว่ะเฮ้ยทำไมมันถึงอยากโดนคราฟวะทั้งที่ผมจะให้มันเป็นสิ่งของอีกครั้งอะตอนนี้มันเป็นเศษเหล็กอยู่ไงแต่ว่าผมจะทำให้มันคืนชีพเป็นสิ่งของอีกครั้งหนึ่ง ยากนะยากครับทุกคนถ้าใครสมาธิสั้นแล้วก็น่าจะแย่อยู่ โอเคเละหมดแล้วตอนนี้ เรียบร้อยทีนี้ก็เรามาวางกันตรงเครื่อง ใกล้แล้วทุกคน ใกล้แล้วทุกคน ใกล้จะปิดเกมแล้วครับแม่งวางยากชิบหาย โอเคได้ไหมเนี่ย <laughs> ได้ไหมเนี่ยเบี้ยวแล้วอ๋อกำลังเลี้ยวกำลังเลี้ยวไง เรากำลังเลี้ยวครับ นี่ก็ วางเข้าไป ใกล้ๆ ให้มากที่สุด เฮ้ย อย่างเท่เอ้ยเฮ้ยเท่จริงเดี๋ยวเราสามารถวางตรงนี้ได้อีกนะเนี่ย ฮึบ ไม่ได้ตก เฮ้ย เอาเป็นไงเป็นไงเป็นไง ความเท่นี้อ่ะผมบอกเลยเฮ้ยอย่างเท่เลยครับเดี๋ยวเราจะไปเอาหัวหมาป่าเนี่ยมาดูว่าเราจะวางตรงนี้ได้หรือเปล่าเฮ้ยไม่เอาจริงอ่ะอันนี้เท่แล้วนะแล้วเราไปเอาหัวหมาป่ามาวางอาจจะทุเรศก็ได้เดี๋ยวต้องทดลองดูครับว่าได้หรือเปล่านะเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะไปเอาหัวหมาป่ากับโครงกระดูกครับ ไปเอาหัวหมาป่ากันเลยครับไม่รู้ว่าวางไปมันจะทุเรศปะนะจากรถเท่ๆอาจจะกลายเป็นรถทุเรศก็ได้หรือว่าวางไปปุ๊บมันจะกระเด็นหมดเลยแล้วกูต้องมาสร้างรถใหม่ไม่รู้ทุกคนว่าอะไรจะเกิดขึ้นแต่ว่าหัวหมาป่าเนี่ยขอนะ ไปเอาโครงกระดูกครับอุ้ยเอาอันเล็กๆกลับได้ด้วยเหรอเฮ้ย ดีว่ะแต่อันเล็กๆเราไม่ต้องการเราต้องการอันใหญ่ อันนี้แล้วพวกกรงนี้เอากลับบ้านได้ปะหรือว่าเอากลับได้เอาไปเลี้ยงสัตว์แม่งเลยรถรางเอาไปได้ปะไม่ได้ครับเฮ้ยเดี๋ยวนะป้ายคีปเอาเมื่อกี้เอาไปได้ปะเฮ้ย โอ้โหน่าเสียดายเอาไปไม่ได้ครับไม่งั้นอ่ะเอาไปแปะเป็นป้ายทะเบียนรถเราไงคีปเอาห้ามเข้าใกล้ครับโคตรเท่เลยวันนี้ผมได้หัวหมาป่ามาเดี๋ยวเรามาลองวางกันว่าถ้าวางไปอย่างนี้ <laughs> จะทุเรศวะหัวหมาป่าเลยด้วยทุกคนลองดูดิ ไอ้ ถ้าวางไปโอ้โห ทุกคนลองดูพี่แบบนี้อะเท่นะเว้ยแบบถ้าเรานั่งตรงนี้อะออกมาเป็นอย่างเงี้ยเท่นะเว้ยแต่ถ้ากูวางหัวหมาป่าไปอะแม่งเหมือนรถกระป๋องอะ มันเหมือนรถของเล่นนะครับทุกคนโอ้โหมันเหมือนแบบเป็นหมาป่าเป็นตัวตัวมาเดินเดินอ่ะโอ้โหทุเรศจัด <laughs> โอ้จะวางให้ทุกคนดูนะอ่ะ โอ้โห ออกไป ออกไปซะโอเคอันนี้ เฮ้ยเท่ว่ะเท่ว่ะ นี่ผมสร้างรถสปอร์ตเหรอเนี่ย โอเค แล้วก็พวงมาลัยครับพวงมาลัยมาวางไปตรงไหนได้อะ เอาชิปหายแล้วไงวางพวงมาลัยไม่ได้หรออ๋อหรือว่าผมวางไอ้นั่นไปผมต้องเอาโครงกระดูกออกก่อนโอเค โอเคแล้วก็โครงกระดูก เฮ้ยมันจะเท่เกินไปหรือเปล่า เฮ้ยแต่ว่ามันมองไม่เห็นเครื่องเลยว่ะผมว่าเราต้องโชว์เครื่องมากกว่าโชว์โครงกระดูกว่ะฉะนั้นโครงกระดูกจะมาอยู่ข้างหลังครับ โอเคโอเคโอเคเอ้ยเดี๋ยวนะเครื่องซักผ้าแม่งเปิดฝาด้วยเหรอวะเอ้ยตอนแรกมันปิดฝาอ๋อฝายังอยู่โอเคโอเคมันใสครับเฮ้ยรถผมเสร็จแล้วว่ะทุกคนเฮ้ยดูดิ อย่างเท่อะ โอ้โหด้านหลังนี่เป็นแบบว่าอู่เป็นอู่ซ่อมรถผมเองนะมันจะเท่เกินไปหรือเปล่าอ่ะโอเคทุกคนเดี๋ยวผมมาผมไปฟาร์มของด้วยรถแป๊บหนึ่งนะเจอกันครับล้อเล่นครับมันไปไม่ได้นะเฮ้ยไม่รู้จะพูดคำว่าเท่ได้กี่รอบเว้ยมันเท่จริงๆขอย้ำอีกรอบหนึ่งว่าไอเดียนี้ผมเห็นมาจาก TikTok นะครับแต่ว่ามันเท่มากเรามาทำบ้างใครที่อยากทำก็ไปลองทำดูแต่ว่ามันก็ไม่ได้มีประโยชน์อะไรนะมัน ต้องเป็นคนที่ว่างจริงๆนะถึงจะมาทำอะไรแบบนี้ได้นะครับแต่ทุกคนลองคิดดูว่าถ้าเกิดเราเข้าไปเราจอยเกมไป5คนสุ่มไปใช่ปะแล้วเพื่อนทุกคนก็ออกไปฟาร์มแล้วเราก็เก็บเศษเหล็กเก็บล้อมาแล้วเรามาสร้างสิ่งเนี้ย แล้วเพื่อนเห็นอะเพื่อนคงงงอะว่าเฮ้ยมันสร้างรถเหรอวะแต่ถ้าพูดตามความจริงก็คือเราไม่น่าจะสร้างได้เว้ยเพราะว่าเพื่อนน่าจะเอาเศษเหล็กไปใส่โต๊ะคราฟก่อนแน่นอนครับฉะนั้นถ้าใครอยากสร้างคงจะต้องมาด้วยกันนะคลิปนี้ก็มีแค่นี้เลยครับ <laughs> ไม่เห็นขาเก้าอี้ด้วย ไม่เห็นขาเก้าอี้ด้วยว่ะ โอ้โหกูจะบ้าไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคนวันนี้เราก็ลากันไปด้วยเสียงเครื่องยนต์รถสปอร์ตของผมเลยกันนะ บุ้ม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  ไปซะไปไปซะไปไป